สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ รองศาสตราจารย์ดร Tanachote Boonvorachote นะครับ จากคณะอุตสาหกรรมนะครับวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เป็น คลิปที่สองนะครับของการจัดทำแผนธุรกิจ พอเราจะมีการดำเนินการธุรกิจจริงนะครับ เราจะต้องมีการจัดทำงบประมาณนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า budget หรือการจัดทำงบประมาณก็คือ budgeting นะครับสำหรับ การดำเนินการธุรกิจของเรา จริงๆแล้วการทำงบประมาณ ไม่จำเป็นต้องแต่เฉพาะภาคธุรกิจนะครับ ภาครัฐบาลก็ทำงบประมาณกันเป็นเรื่องปกติ งบประมาณนะครับ งบประมาณนั้น มีการ ใช้กันนะครับอย่างแพร่หลายนะครับ ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ งบประมาณคืออะไร งบประมาณเป็นแผนรวมนะครับ ที่มีการสรุปการวางแผนรายได้ค่าใช้จ่าย แล้วก็ผลต่างนะครับ ระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่าย เอาไว้ล่วงหน้า ถ้าผลต่างเป็นบวก สำหรับ ทางฝั่งรัฐบาลเขาจะเรียกงบประมาณเกินดุลนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งเอกชนที่แสวงหากำไร ส่วนต่างถ้าเป็นบวกก็จะเรียกว่ากำไรนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดส่วนต่างเป็นลบก็จะเรียกขาดทุน แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งรัฐบาลก็จะเรียกงบประมาณขาดดุลนะครับ งบประมาณ การทำงบประมาณเป็นการมองไปข้างหน้านะครับ อาจจะการ อาจจะมีการใช้ตัวเลขในอดีตนะครับ ที่ผ่านมาเพื่อประกอบการทำงบประมาณ และงบประมาณก็จะเป็นกระบวนการทำซ้ำนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ ยกเว้นเราทำงบประมาณเป็นรายเดือนรายสามเดือนเราก็จะทำซ้ำเช่นเดียวกันนะครับ องค์ประกอบนะครับในการจัดทำงบประมาณนะครับ เราก็ต้องดู เงินไหลเข้าก่อนนะครับ อันนี้เราเรียกว่ารายได้หรือรายรับนะครับ เช่น อาจจะเป็นยอดขายจากการขายสินค้าหรือบริการนะครับ มีดอกเบี้ยรับเงินปันผลรับ เป็นฝั่งรัฐบาลก็อาจจะเช่นเงินภาษีที่เก็บได้ ค่าธรรมเนียมที่เก็บได้เป็นต้นนะครับ ถัดไปก็จะเป็น รายจ่าย รายจ่ายก็คือเงินไหลออกนะครับ ผมแสดงรายได้ด้วยตัวหนังสือสีเขียวนะครับ รายจ่ายแสดงด้วยตัวสีแดงนะครับ เงินไหลออก อย่างเช่น ต้นทุนสินค้า ต้นทุนวัตถุดิบ ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการตลาด เงินเดือน ค่าเช่า แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะครับ ที่เกี่ยวข้อง ถ้าผลรวมของรายได้นะครับ เงินไหลเข้าเนี่ยมากกว่าผลรวมของเงินรายจ่าย ก็แสดงว่ากิจการนั้น มีกำไร นี่คือ ภาคเอกชนนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดกิจการจะขาดทุนนะครับ ถ้ารายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย งบประมาณอาจจะใช้กับองค์กรไม่แสวงหากำไรอย่างเช่นมูลนิธินะครับ หรือสมาคมก็ได้นะครับ ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายเราก็จะเรียกว่ามีส่วนนะครับ มีส่วนต่างนะครับ รายได้รายจ่ายนะครับเป็นบวกนะครับ ก็เรียกผลต่างก็ได้ แต่ถ้ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายกับผลต่างรายได้รายจ่ายก็เป็นลบนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงเห็นความสำคัญของงบประมาณนะครับ งบประมาณเป็นการวางแผนทางการเงินนะครับ financial planning เป็นเครื่องมือในการควบคุมการดำเนินงานของกิจการนั้นๆนะครับ เพราะว่าแต่ละกิจการก็จะต้องดำเนินการไปตามแผนงบประมาณนะครับ เป็นเครื่องมือในการประเมินผลการปฏิบัติงานขององค์กรนั้นๆนะครับ ว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการหรือไม่นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ งบประมาณของร้านกาแฟดูบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามีรายได้นะครับ เราคาดการณ์ว่าเราจะมียอดขายทั้งปีนะครับ สามแสน นะครับ นี่คือตัวบัตเจ็ตนะครับ และเราขายได้จริงนะครับ สองแสนเก้าหมื่น เพราะฉะนั้นยอดขายเราต่ำกว่าเป้าไป หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าเราเอา หนึ่งหมื่น ที่หารด้วยเป้าหมาย สามแสน เราจะต่ำกว่าเป้าไป สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในการดำเนินการร้านกาแฟขนาดเล็กของเราเนี่ย เราก็ต้องมีต้นทุนสินค้านะครับ อย่างเช่นเราซื้อวัตถุดิบ เราคาดการณ์ว่าเราจะใช้วัตถุดิบประมาณปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ จ่ายเงินเดือนปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ มีค่าเช่าปีละ ห้าหมื่น มีค่าใช้จ่าย สามหมื่น นะครับ รวมประมาณการค่าใช้จ่ายก็คือ สองแสนแปดหมื่น แล้วเราก็ดำเนินการจริง ผลปรากฏเราซื้อวัตถุดิบนะครับ แพงกว่าที่คาดการณ์นะครับ ก็คือเราจ่ายไป หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ เงินเดือน หนึ่งแสนห้าพัน เหมือนกันนะครับ ค่าเช่าเราน้อยกว่าประมาณการนะครับ เราจ่ายไป สี่หมื่นแปดพัน ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สองหมื่นแปดพัน ถ้าเราจับมาลบกันนะครับ เราเอาตัวยอดจริงที่ใช้นะครับ ลบด้วยตัวงบประมาณนะครับ ในที่นี้เป็นบวกนะครับ ก็แสดงว่าเราใช้เพิ่ม เราใช้เกินนะครับ ใช้เกินงบประมาณ เรา ห้าพัน ตัวนี้หารด้วยงบประมาณนะครับ เกินไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเช่านะครับ ถ้าเราเอาค่าเช่านะครับ ส่วนต่างที่เป็นลบไปหารด้วยงบประมาณนี่แปลว่าเราจ่ายค่าเช่านะครับ ต่ำกว่างบประมาณไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็น้อยกว่างบประมาณไปประมาณ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมค่าใช้จ่ายรวมนะครับ สองแสนแปดหมื่นหกพัน เนี่ย เรามีค่าใช้จ่ายนะครับ เกินไปประมาณ หกพัน หรือคิดเป็น สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่างงบประมาณก็คือ ตัว รวมรายได้ลบด้วยรวมค่าใช้จ่ายนะครับ มีส่วนต่างเท่ากับ สองหมื่น หรือกำไร ถ้าเป็นธุรกิจเอกชนนะครับ นี่คือตามแผนเราหวังว่าเราจะได้กำไร สองหมื่น แต่จริงๆแล้วเราได้กำไรจริงๆแค่ สี่พัน นะครับ สี่พัน ก็คือเอายอดขายจริง ลบด้วย นะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ได้กำไรจริงอยู่ สี่พัน นะครับ ผิดเป้าไปนะครับกำไรตั้งเป้าไว้ สองหมื่น แต่ได้ สี่หมื่น นะครับ หายไปลบ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าลบ หนึ่งหมื่นหกพัน หารด้วย สองหมื่น ผิดเป้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าเราเอาตัวเลขเหล่านี้มาวิเคราะห์นะครับ เราก็จะเห็นว่า ยอดขายเราผิดเป้าไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยกว่า แต่ตัวกำไรเราผิดเป้าไปเยอะ ผิดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นธุรกิจเราก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจละ เพราะว่าเราได้กำไรน้อยผิดเป้าไปเยอะนะครับ งบประมาณก็จะนำไปสู่การทบทวนนะครับ การดำเนินงานว่าเราจะแก้ไข ปัญหายังไงนะครับ กระบวนการแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็จะขึ้นกับประสบการณ์นะครับ ความเห็นหลายๆฝ่าย อย่างเช่นนะครับ เราดูอย่างเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ หรือต้นทุนสินค้าเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะคิดว่าเราจะไปควบคุมเงินเดือนเนี่ย ซึ่งก็ไม่แน่ว่าเราจะทำได้นะครับ เพราะถ้าเราไม่ขึ้นเงินเดือนพนักงานอาจจะ เสียขวัญกำลังใจนะครับ หรือต้นทุนสินค้ามันแพงขึ้นทั้งตลาด เราก็อาจจะทำไปต่อรองอะไรได้ยากนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ เราพยายามจะไปลดก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะนะครับ ถ้าเราอยากให้กำไรได้ตามเป้านะครับ เราสังเกตดูจากยอดขายนะครับ ยอดขายได้ผิดไปแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มยอดขายอีกสักหมื่นหนึ่งเราจะมีการกระตุ้นชักจูงลูกค้าให้ซื้อสินค้ามากขึ้นนะครับ เราก็จะได้ตัว ยอดขายตัวนี้คืนกลับมานะครับ หนึ่งหมื่น เพราะยังไงวัตถุดิบที่เรามีเราก็ผลิตเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะต้องมีวัตถุดิบบางส่วนที่เราใช้ไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กระตุ้นยอดขายก็อาจจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนั้นได้ เราสามารถทำให้ยอดขายเป็น สามแสน นะครับ หรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็น สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เราก็จะได้ ส่วนเพิ่มของรายได้ตัวนี้นะครับ และเพราะว่าเรามีวัตถุดิบที่จะผลิตได้เพียงพออยู่แล้วกำลังคนก็พออยู่แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ เพิ่มนะครับ ตัวกำไร ของเราเพิ่มขึ้นได้นะครับก็จะทำให้เป้าหมายกำไรของเราเนี่ยไม่ผิดเป้าหรือใกล้เคียงหรือว่า มากกว่าเป้า ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูจากภาพรวมของร้านธุรกิจเล็กๆกาแฟของเราเนี่ยนะครับ เราไปกระตุ้นยอดขายน่าจะดีกว่า ถ้าเราไปควบคุมของเงินเดือนนะครับ ก็อาจจะไม่ดีละนะครับพนักงานเราจะไม่สบายใจลาออกแล้วก็ลำบาก หรือต้นทุนสินค้าเราอาจจะควบคุมอะไรไม่ได้นะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะแตกต่างไปตาม แต่ละธุรกิจนะครับ จากตัวงบประมาณนะครับเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเอาตัวงบประมาณนะครับ ค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่น สองแสนแปดหมื่น เนี่ย แล้วเราไปหารค่าใช้จ่ายแต่ละตัวนะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาผลรวมคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวค่าใช้จ่ายจริง actual จริงนะครับทำแบบเดียวกันนะครับเอา สองแสนแปดหมื่นหกพัน เนี่ยไปหารค่าใช้จ่ายจริงแต่ละตัวนะครับจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา เราจะมาพลอตกราฟ เป็นกราฟ วงกลมหรือที่เรียกว่ากราฟพายนะครับเป็นรูปพาย หรือรูปเป็นรูปเค้กแล้วก็มองเค้กจากด้านบนนะครับแล้วก็ตัด เพราะนั้นเปอร์เซ็นต์แต่ละตัวเนี่ยก็จะแสดงค่าใช้จ่ายแต่ละตัวนะครับเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายตัวไหนเป็นค่าใช้จ่ายตัวใหญ่นะครับ อย่างเช่นตัว budget นะครับ ค่าใช้จ่ายใหญ่ที่สุดนะครับมีอยู่สองตัวเท่ากันเลย ก็คือตัวต้นทุนสินค้ากับเงินเดือนนะครับ นี่คืองบประมาณที่เราวางไว้นะครับ รองลงมาก็เป็น นะครับค่าเช่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเรามาดู นะครับค่าใช้จ่ายจริงนะครับ ค่าใช้จ่ายจริงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับก็คือตัวต้นทุนสินค้ากับตัว เงินเงินเดือนนะครับเปอร์เซ็นต์ขยับเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะครับจาก สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เป็น สามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง นี่นะครับ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เป็น สามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ สิบจุดเจ็ดหนึ่ง ลดเหลือ เก้าจุดเจ็ดเก้า นะครับหรือว่าค่าเช่า สิบเจ็ดจุดแปดหก ลดเหลือ สิบหกจุดเจ็ดแปด นะครับก็ลดลงไปนิดหนึ่ง ตัวแผนภาพวงกลมนี้ประโยชน์ของมันก็คือทำให้เรา เห็นภาพรวมนะครับของ ธุรกิจของเราว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย ตัวไหนเป็นตัวค่าใช้จ่ายตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วนะครับเราจะได้ มุ่งเป้าไปที่ความพยายามที่จะควบคุมตัวค่าใช้จ่ายตัวใหญ่นะครับ สำหรับการจัดเตรียมงบประมาณนะครับ นี่เรายกตัวอย่างอย่างเช่นว่าร้านกาแฟ หมูเด้งของเรานะครับ เราจะจัดเตรียมงบประมาณนะครับ เราก็ต้องมีการคาดการณ์นะครับ เป็นรายเดือน นะครับ เริ่มจากคาดการณ์ ยอดขายก่อนนะครับ เราต้องคาดการณ์ยอดขายสินค้าแต่ละรายการนะครับ อย่างเช่นเราคาดว่าเราจะขายก็กาแฟนะครับ ได้เดือนละ สามพัน แก้วนะครับ แก้วละ หกสิบ บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะมีรายได้จากการขายต่อเดือนนะครับ เฉพาะกาแฟ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้เราสมมุติง่ายๆนะครับ ขายชา สามพัน แก้วเหมือนกัน แก้วละ หกสิบ บาท หรือว่าขายเค้กนะครับ สามพัน ชิ้นนะครับ ชิ้นละ หกสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นรายได้ออกมาเพื่อจะเป็นรายได้รวม ในทางปฏิบัติเราต้องไปคาดการณ์จริงนะครับ ว่ากาแฟเราจะขายได้ประมาณสักเท่าไหร่ ชาอาจจะได้น้อยกว่านะครับ อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า นั่นที่เราต้องไปคาดการณ์ความชอบของลูกค้านะครับ เราก็จะคาดการณ์ในแต่ละเดือน ในแต่ละเดือนก็จะมีความแตกต่าง อย่างเช่นว่าหน้าฝนอาจจะยอดขายตกลงมานิดนึงหรือเปล่านะครับ ยกเว้นเรา ร้านค้าของเราอยู่ในในห้างอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่มีผลกระทบ หรือมีผลกระทบน้อย ยอดขายอาจจะดีในช่วงเดือนที่มีวันหยุดเยอะนะครับ หรือช่วงใกล้ปีใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็รวม ตัวเลขนะครับ แต่ละเดือนออกมาเป็นตัวเลขรายปีนะครับ เราก็จะได้ ยอดขายกาแฟกี่แก้วต่อปี ชากี่แก้วต่อปี แล้วก็ ตัวรายได้นะครับ จาก กาแฟ ชาหรือเค้กนะครับ รวมกันแล้วต่อปีเป็นเท่าไหร่ เนี่ยอาจารย์สมมุติเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ เราจะต้องคาดการณ์จริงๆนะครับ ว่าเราคาดการณ์ว่าเราจะขายกาแฟได้เท่าไหร่ ชาได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เค้กได้เท่าไหร่ แล้วก็เอามารวมกันเป็นยอดขายต่อปีนะครับ นี่เราเสร็จ งานสำหรับการคาดการณ์ยอดขายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องคาดการณ์ ต้นทุน นะครับ อย่างเช่น ต้นทุน วัตถุดิบอย่างเช่นเม็ดกาแฟนะครับ เราคาดว่าเราจะซื้อเดือนละแสนหนึ่งนะครับ ต้นทุนใบชา ต้นทุนเค้กนะครับ ที่เราอาจจะไปรับมานะครับ หรือเราจะทำเองนะครับ เราคาดการณ์ว่ามีเงินเดือน เดือนละ หกหมื่น บาทนะครับ เราจะมีพนักงานสมมติสี่คนนะครับ มีค่าเช่า ค่าเช่าร้านนะครับ เดือนละ สามหมื่น มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก เดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับ สำหรับตัวต้นทุนเม็ดกาแฟเหล่านี้นะครับ นี่ยกตัวอย่างแค่เม็ดกาแฟ ถ้าเราเป็นร้านกาแฟจริงๆเรามีวัตถุดิบตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นว่าน้ำเชื่อม ไซรัป ครีม นมสด อะไรเหล่านี้นะครับ เราจะต้องคาดการณ์ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์เราก็ต้องรู้ว่าเมนูของเราแต่ละเมนูนะครับ สมมติว่าเมนูกาแฟของเราเนี่ย เรามีกี่เมนู แต่ละเมนู จะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เช่นใช้เม็ดกาแฟใช้ครีม ประมาณเท่าไหร่นะครับออกมาต่อแก้ว เพราะฉะนั้นพอเราคาดการณ์ออกมาต่อแก้วได้ เราจะขายกี่แก้วเราก็คูณไป เราก็จะคาดการณ์ว่าเราจะใช้วัตถุดิบ เม็ดกาแฟเดือนละกี่กิโลอย่างเงี้ยนะครับ นมกี่ลิตรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น พอเราคาดการณ์นะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ เราก็รวม รายการค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ละเดือนออกมาเป็นค่าใช้จ่าย คาดการณ์ของปีนะครับ ทุกรายการ และรวมออกมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ไปหักออกจาก รายได้ที่เราคาดการณ์เราก็จะได้ส่วนต่างนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจเราก็ได้กำไร นะครับ ว่าเราจะคาดได้กำไรเท่านี้นะครับ ซึ่งไม่ว่าธุรกิจเล็กหรือใหญ่ เราก็จะต้องคาดการณ์ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ และพอเราปฏิบัติงานเราก็จะได้ ทำการควบคุม เช่นว่าแต่ละเดือนเราจะต้องทำยอดขายได้ตามเป้านะครับ มีการกระตุ้น กิจกรรมการตลาดให้ได้ยอดขายนะครับ ตามเป้าสำหรับ สินค้าแต่ละชนิดแต่ละรายการ มีการ นะครับ ควบคุมนะครับตัว วัตถุดิบที่เราจะซื้อนะครับ เพื่อให้เราใช้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เหลือทิ้ง นะครับ แล้วก็จากค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราก็จะควบคุมได้ว่าเราจะคาดการณ์ว่าเราจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ และทั้งหมดเราก็มาใช้เป็นแผนปฏิบัติงานของเรานะครับ วงจรในการทำงบประมาณนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ พอเราคาดการณ์เราจะคาดการณ์สำหรับปีหน้านะครับ สมมติว่าปีนี้เป็นปี สองพัน เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็คาดการณ์สำหรับปี สองพัน เอ็กซ์ สอง นะครับ มีการคาดการณ์ แล้วพอถึง เวลาปี สองพัน เอ็กซ์ สอง เราก็ทำธุรกิจจริงนะครับ เขาเรียกว่า implement นะครับ อันนี้ plan นะครับ วางแผนงบประมาณก่อน แล้วเราก็ทำธุรกิจจริง เราก็จะเกิด เห็นตัวรายได้จริง ค่าใช้จ่ายจริงนะครับ มีกระบวนการควบคุมให้ ต้นทุนเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ ให้ยอดขายนะครับ เป็นไปตามเป้า มีการกระตุ้น สินค้าบางตัวที่อาจจะยอดขายตกลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ก็เรียกกระบวนการควบคุม แล้วพอเราได้ตัวเลขนะครับ เราก็เอามาทบทวนนะครับ เพื่อวางแผน งบประมาณปีหน้า ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าลักษณะของงบประมาณเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมนะครับ เป็นไซเคิลนะครับ หมุนไปข้างหน้านะครับ เป็นกระบวนการทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือกระบวนการ นะครับควบคุม ก็คือเราก็จะมาดูส่วนต่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์เพื่อไป สร้างงบประมาณในปีหน้าต่อไปนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ใช้นะครับตัวอย่างเอกสารนะครับ สามารถดูในเว็บได้นะครับ เป็นการ หลักการงบประมาณนะครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ความจริงถ้าเราเข้าไปคีย์ใน Google นะครับ ใน Google เนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่ามีตัวอย่างการทำงบประมาณเยอะเลยนะครับ มีตัวอย่างงบประมาณอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราก็สามารถหยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับ เลือกให้ธุรกิจใกล้เคียงกับเรา ในเว็บเขาก็อยากชักจูงเราเข้าไปนะครับ เข้าไปลงทะเบียน มีตัวอย่างไฟล์นะครับ ตัวเล่มทำงบประมาณ หรืออาจจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ที่เข้าไปกรอกหรือเป็นไฟล์อย่างเช่น Excel อะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถไปประยุกต์ใช้นะครับได้ นะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับธุรกิจนะครับ หรือว่าการดำเนินงานของหน่วยงานของเรา ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แผนธุรกิจ ในส่วนของการ จัดทำงบประมาณนะครับ ก็คาดหวังว่า ตัว คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อผู้ที่สนใจนะครับในการหัดสร้างแผนธุรกิจ แล้วก็การวางงบประมาณ เพื่อ ปฏิบัติงานนะครับ ให้ธุรกิจนะครับ หรือองค์กรของเราไม่ต้องเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ เป็นมูลนิธิ เป็นสมาคมนะครับ หรือเป็นหน่วยงานของรัฐก็ได้ เพื่อจะให้ปฏิบัติงาน บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของแผนธุรกิจนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อน สวัสดีนะครับ